แน่นอนความสนใจในช่วงวันสองวันนี้ก็คงจะไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียละเพราะว่า วันสองวันนี้มาเลเซียก็จะเป็นเจ้าภาพการประชุมครั้งสำคัญประจำปีของอาเซียนก็คือการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน แล้วก็จะมี ตัวแทนจากประเทศอย่างเช่นจีนนะครับแล้วก็ประเทศใน ที่เรียกว่าเป็นคณะมนตรีอ่าวอาหรับนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยเรื่องการค้าขายด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการประชุมที่มีความหมายแล้วก็ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเพราะว่ามันเกิดขึ้น ท่ามกลางแรงกดดันจากการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับ ก็เลยมีการคาดการณ์กันสูงนะครับว่าการประชุมที่ KL ครั้งนี้เนี่ยอาเซียนก็จะมีแนวความคิดอะไรที่มันอาจจะช่วยทำให้มีภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าในฐานะที่เป็น กลุ่มประเทศที่มีบทบาททางด้านการค้าขายทางด้านความมั่นคงเนี่ยจะไปพูดคุยกับอเมริกากับทรัมป์เนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับเพราะว่าอาเซียนกับอเมริกาเนี่ยภาพที่เราเห็นตลอดก็คือเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่มากเลย แต่ว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำก็คือการขึ้นภาษีเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่เก่าแก่แบบนี้เลยนะครับ
อืมใช่ค่ะก็ จริงๆเนี่ยข่าวอาเซียนเนี่ยคุณผู้ชมมันอยู่ที่เราไปอ่านตรงไหนด้วยนะอันนี้คือตั้งข้อสังเกตเองโดยส่วนตัวสมมุติว่าถ้าไปอ่าน South China Morning Post เนี่ยเขาก็จะชูเรื่องภาษีทรัมป์เพราะว่าเป็น agenda ที่เป็นวาระที่ ร่วมอยู่ร่วมกันกับของจีนเขาก็พยายามผลักดันแต่ถ้าเกิดเราไปอ่านสื่อตะวันตกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องประเด็นเมียนมาขึ้นมาด้วย
ใช่ครับจริงเรื่องเมียนมาก็เป็นหัวข้อประจำปีประจำเดือนของอาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับทุกครั้งที่คุยกันเนี่ยก็จะถูก ถามเสมอว่ามันมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะครับในฐานะที่เมียนมาก็เป็นหนึ่งใน10ประเทศที่เป็นสมาชิกของอาเซียนใช่ไหมครับอาเซียนก็ประกาศจุดยืนชัดเจนมากมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น five point consensus นะครับฉันทามติ5ข้อในการจะคลี่คลายวิกฤตในเมียนมาแต่ว่า จนถึงขณะนี้ ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นกอบเป็นกำที่ทำให้เรามีความหวังว่าจะเห็นสันติภาพในเมียนมาแต่ว่าประชุมใน KL ครั้งนี้ มันก็เริ่มมีสัญญาณออกมาบ้างนะครับว่าอาเซียนจะมีความจริงจังมากขึ้นภายใต้การนำของมาเลเซีย ในฐานะเป็นประธานหมุนเวียนประจำปีนี้ แต่ว่าที่เป็นข่าวใหญ่นะครับที่ทำให้การประชุมครั้งนี้ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษก็คือคำประกาศของประธานอาเซียนปีนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมที่บอกกับเพื่อนๆอาเซียนในการเปิดการประชุมเมื่อวานนี้เลยว่าเขาได้เขียนจดหมายไปหาโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับ
อืม
ขอพบกันเป็นการส่วนตัวแบบอย่างเร่งด่วนระหว่างทรัมป์กับอาเซียนเลยนะครับเพื่อจะคุยเรื่องภาษีนี่แหละนะครับมันเป็นยังไงคุณแพรทำไมอันวาร์ต้องถึงขั้นต้องเขียนจดหมายถึงทรัมป์เลยนะครับ
อืม ก็ <chuckles> <chuckles> ก็คือมีความพยายามแหละว่าจะคือเขาก็ยังมองว่าอาเซียนจริงๆแล้วเนี่ยอาเซียนถูกมองว่าจะทำอะไรก็ช้ายากเพราะว่า10ประเทศต้องตกลงกันให้ได้ก่อนถึงจะดำเนินการอะไรก็ตามแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาเซียนถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น trading bloc อะเป็นประเทศที่มีมูลค่าการค้ารวมกันเนี่ยไม่น้อยแล้วเชื่อว่าถ้าเกิดไปเป็นปึกเป็นแผ่นแบบนี้เนี่ยไปเป็นกลุ่มเนี่ยคุยกับทรัมป์
อืม
มันน่าจะได้อะไรที่เป็นความคืบหน้าที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของชาวอาเซียน
อืม ครับ
<clears throat> แล้วก็
คืออันวาเขาก็พูดในสิ่งที่หลายคนก็คาดหวังว่าอาเซียนควรจะทำนะ ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวส่งเสียงเสียงเดียวกันในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอันวาเขาก็บอกในสุนทรพจน์เลยนะครับในการเปิดการประชุมสุดยอดเมื่อวานนี้ว่า มันถึงเวลาแล้วนะครับที่อาเซียนจะต้องร่วมมือกัน ตอบโต้สิ่งที่เกิดขึ้น คงไม่ใช่ตอบโต้เรื่องภาษีนะมันก็ตอบโต้กับสิ่งที่กำลังเป็นความเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญมากในเวทีระหว่างประเทศโดยเฉพาะในเรื่องของระบบการค้าขายปัจจุบันนี้ ซึ่งอันวาบอกว่ามันถูก แนวคิดแบบกีดกั้นทางด้านการค้า protectionism เนี่ยกำลัง โผล่หัวขึ้นมาแล้วก็ตกก็ทำให้ทั้งโลกนี่ปั่นป่วนเลยเพราะฉะนั้นอาเซียนก็ต้องปรับตัวอยู่เฉยไม่ได้แล้วในการที่จะต้องพูดเป็นหนึ่งเดียวด้วยเสียงเดียวในการที่จะบริหารจัดการกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยนะคะก็เดี๋ยวรอดูนะว่าทรัมป์จะตอบรับไหมแต่ว่าก็มีแนวโน้มนะเพราะว่าทรัมป์เป็นคนที่ชอบ ให้ใครเข้าหาอยู่แล้วยิ่งถ้าไปอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะมีโอกาส ได้คุย
ก็ถือว่าเป็นความคิดที่เริ่มที่คงจะต้อง
<clears throat>
ถือว่ามีความหมายมากนะครับเพราะว่าอันวาอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับว่าก็เป็นผู้นำอาเซียนคนหนึ่งละ ที่มีความมุ่งมั่นที่จะมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น โดยการยกระดับบทบาทของอาเซียนขึ้นมาให้มันมีปากมีเสียงที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าคำถามใหญ่ก็คือว่าทรัมป์เขาจะแคร์ความเป็นอาเซียนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ต้องอย่าลืมนะครับว่าสมัยที่ทรัมป์อยู่ในทำเนียบขาวสมัยแรกเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ย แทบไม่ได้ให้ความสำคัญกับอาเซียนเลยนะครับมาประชุมอยู่แค่ครั้ง2ครั้งเองแล้วก็ไม่ได้มาอีกเลยนะครับ <laughs> แม้แต่ EU สหภาพยุโรปซึ่งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรแล้วก็เป็นคู่ค้าที่ใหญ่มากของอเมริกานะครับทรัมป์เองก็ไม่ได้สนใจนะครับขู่ฟ่อๆจะขึ้นภาษี เกือบทุกวันเลยนะครับล่าสุดอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวใช่ไหมครับว่าโอ้ย จะขึ้น 50% เลยภายในสิ้นเดือนนี้แหละนะครับถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับก่อนที่จะยอมถอยไปนะครับเพราะฉะนั้นอาเซียน10ประเทศถึงแม้ว่าจะเป็น
นะ
อาเซียนจริงๆถ้าเราดูจำนวนประชากรกับขนาดของเศรษฐกิจนะก็ไม่ถือว่าเล็กนะ มารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย10ประเทศเนี่ยขนาดของเศรษฐกิจเนี่ยมันถือว่าเป็นอันดับ5ของโลกเลย นะครับแต่ว่าตอนนี้ทรัมป์ก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นักหรอกใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ในจำนวนจากในจำนวน 10 ประเทศเนี่ยมีถึง 6 ประเทศนะรวมถึงไทยด้วยที่โดนเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าโดยสหรัฐเนี่ยสูงเรียกว่าสูงกว่าคนอื่น คือ <chuckles> ไปถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
<coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่าโอ๊ยเรื่องนี้มันต้องคุยกันแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เขาบอกว่าเขาเขียนจดหมายหาทรัมป์เนี่ย1วันก่อนที่อาเซียนจะคุยกับจีนแล้วก็ GCC คือมันก็ต้องเป็นถ้าเกิดมองในเชิงการเมืองแล้วเราก็ต้องพยายามเหมือนเขาพยายามจะต้องสร้างสมดุลด้วยแหละว่าอาเซียนเนี่ยยินดีนะเปิดโอกาสที่จะคุยกับทรัมป์คุยกับสหรัฐนะแต่ในขณะเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคือหมายถึงวันนี้เนี่ยฉันจะคุยกับจีนก่อนนะ
อืม ครับ
กับอาหรับก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่คือตอนนี้มันทางที่จะบริหารจัดการความสัมพันธ์ทางด้านการค้าขายกับอเมริกามันก็มีสองทางใช่ไหมก็คือทางหนึ่งก็คือพูดก็คุยไปนั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกอะอเมริกาก็เป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ของประเทศต่างๆในอาเซียนเพราะฉะนั้นมันจะไม่คุยกับอเมริกาไม่ยอมเลยก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย คนในอาเซียนด้วยกันเองก็มองว่ามันเป็นนาฬิกาปลุกเรือนใหญ่มากเลยว่าอาเซียนโดยเฉพาะไทยของเราเนี่ยนะครับ คิดจะพึ่งพาตลาดอเมริกาตลอดชีวิตไปก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ที่มาพร้อมกับการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจเป็นอย่างดีเลยว่ามันถึงเวลาแล้วที่ ไทยและก็อาเซียนเนี่ยจะต้องหันไปมองตลาดอื่นๆมองประเทศอื่นๆที่เราสามารถที่จะมีความร่วมมือได้ เพราะฉะนั้นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้ มาเลเซียในฐานะเป็นประธานและก็เป็นเจ้าภาพเลยก็พยายามที่จะ ผลักดันความพยายามที่จะ ขยายการค้าขายในหมู่อาเซียนให้มากยิ่งขึ้น นะครับเราได้ยินเรื่องของตลาดอาเซียนมานานหลายสิบปีแล้วแต่ว่าจริงๆไอ้ปริมาณสัดส่วนการค้าขายในหมู่อาเซียนด้วยกันเองก็ยังไม่สูงเท่าที่ควรนะครับหลายคนบอกว่ายังมีช่องว่างอีกเยอะเลยนะครับ
นะ
จีนก็แน่นอนครับก็เป็นตลาดหนึ่งที่ใหญ่ ถึงแม้จะมาทดแทนอเมริกาไม่ได้แต่ว่าอาเซียนเองหลายประเทศก็มองพ้องกันนะครับว่ามันจำเป็นอย่างมากที่ อาเซียนจะต้อง1ค้าขายในหมู่อาเซียนกันเองมากขึ้น2ก็คือมองไปที่จีนแล้วก็ดูว่าจะขยายการค้าขายความร่วมมือทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นอย่างไงนี่ก็เลยเป็นที่มาของการพูดคุยที่จะหาข้อสรุปในข้อตกลงที่เรียกว่า China ASEAN Free Trade Area ก็คือข้อตกลงด้านการค้าขายเสรีระหว่าง จีนกับอาเซียนนะครับที่จะมีการยกระดับของความร่วมมือของการค้าขายกัน
ค่ะ แต่แน่นอนนะคะ <coughs> งานนี้มีจีนก็มาฟิลิปปินส์ก็มาเรื่องของทะเลจีนใต้เนี่ยที่จีนกับขัดแย้งกับหลายประเทศนะก็มีขัดแย้งกันในฟิลิปปินส์ด้วยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องนึงที่ถูกพูดถึงในอาเซียนด้วยคือประเด็นมันเยอะ
ใช่ อืม อืม
<chuckles> สำหรับอาเซียนนะ
แต่ใช่แต่ประเด็นสำคัญก็คือ อาเซียนถึงจุดหนึ่งแล้วที่จะต้องทำในสิ่งที่รัฐมนตรีทางด้านการค้าของมาเลเซียนะครับตุนกูซับรูอับดุลอาซิสบอกว่าต้องกล้าคิดต้องกล้ามากกว่าที่เป็นอยู่หน่อย กล้าที่จะมีจุดยืนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมียุทธศาสตร์ที่มองไปข้างหน้ามากกว่าที่ผ่านมานะครับเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของอาเซียนกันเองนะครับซึ่งก็หมายความว่าอาเซียนต้องให้ความสำคัญกับการพูดเป็นเสียงเดียวกันมากขึ้นในเรื่องของการค้าขายกับประเทศต่างๆนะครับนี่ ก็ถือว่ามาเลเซียเที่ยวนี้ก็สามารถทำให้อาเซียน มีบทบาทภาพที่ออกมาก็แล้วกันและยังไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งที่จะทำจริงๆผลลัพธ์จะเป็นยังไงแต่ว่า มันก็มีภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าอาเซียนก็คงจะหาทางที่จะทำอะไรที่เป็นเสียงเดียวกันหนึ่งเดียวกันแล้วก็มองไปข้างหน้าอย่างมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นละ
ค่ะ ได้ค่ะ นั่นแหละก็เป็นเรื่องราวของอาเซียนเนี่ยตามอีกวันหนึ่ง
ใช่ มันมีอีกประเด็นหนึ่งของอาเซียนที่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่คุณแคลร์พูดเมื่อสักครู่นี้ไง
อา
เรื่องของความพยายามในการที่จะคลี่คลายวิกฤตในเมียนมาใช่ไหม ก็ยังก็ถือว่ามาเลเซียตั้งแต่อันวา รับตำแหน่งประธานอาเซียนเนี่ย มันก็มีความพยายามมากขึ้น ในการที่จะดึงให้ผู้นำเหล่าทัพในเมียนมาเนี่ยลงมาพูดคุยกัน กับอาเซียนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นใช่ไหมครับ
อาใช่
ก่อนหน้านั้นอาเซียนก็ใช้วิธีการแบบ ไม่เหมือนกับว่าไม่ยอมคุยด้วยอย่างนี้ดีกว่านะครับคือใช้สิ่งที่เรียกว่าวิธีทางการทูตแบบเงียบๆมากกว่า เพราะว่าไม่ยอมรับการยึดอำนาจของกองทัพเมียนมาไงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาในช่วงตั้งแต่อันวาขึ้นมาเป็นประธานอาเซียนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาอันวามากรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่มาคุย
คุยกับมินอองไลน์นะผู้นำกองทัพผู้นำรัฐบาลของเมียนมาแล้วก็ตัวแทนของรัฐบาลพลัดถิ่นของเมียนมาด้วยตรงนี้แหละที่ทางอันวาก็บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้บทบาทอาเซียน ในการที่จะเข้าไป หาทางสงบศึกในเมียนมาเนี่ยมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ